กิจกรรมความเปลี่ยนพระปิดาย,ยอดสิทธิ์ลาวครั้งที่12วันที่21พฤศจิกายน258โฮมสันสก้ว711ปีน,นี้เป็นครั้งที่12วันที่ตรงกับวันที่21พฤศจิกายน258ข้ามเจ้าในโมสันสก้วขอเปลี่ยวาจาสารยาย พุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชารรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอริยบูชาแด่องค์พระความปฏิเทระเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จหลวงปู่บัญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณาีขอเทียบเวาพระเจ้าทั้งหลายโปรโดจงมานุโมทนานการสวดสารยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระตนะไตยครูบาอาจารย์และเทพบเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตข,ของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสารยายหมดต่อไป กบสวดชนุมเทวดาสมันตาจักรวลิสวดตรัสรตุเทวตาจะทำมาเมื่อนนี้อะไรจะสัตุสัโมกทังสเคการ์เมจิลุเปสิริสิกาเตจลิเควิมานีทีเปรติจะเคเมตุนาคหนีเคหาวัตุมีเหตเติภูมมาจะยุตุเทวดาลาวิสเมยะขขัคนพะนาคาติตัตาสัติเกยังมุนีวระวัจจะนางสาทวมิทันตุธมมสวรนักกะโลยามันทันตาธมมสวนกกะโลยามัทันตาธมมสวนกกโลยามทันตาเื่อส่วนนมัารติดติกถาณโมสัตตสมมาตัวอาะ น้โมตสัะก็ตัวสัตว์โตสมาสมุทสับน้โมตสัะก็ตัวสัตโตสมาสมุทสับบทสวดสัจจกกียาถานัติเมสนังนยังพุทโธเมสนังวลังเอตินะสัจวัชินะโตติเมตุสัพานัติเมสนังนยังธรมโมเมสรนังวลังเอตนะสัจวัชินะโตติเมตุสัพานัติเมสนังนยังสังโฆเมสนังวลังเอตินะสัจวัชินะโตติเมตุสัพทาบทสวดมหากรุณิโกนาโถติอาธิกาคถา มหากรุณโกนาโถอธัยสัพปะปนังเปะือตวะปรมิสภะปโตสัพปุติมัตตะมังเอตินาสัจจวะชนะมาหุตุสปุปปถวามหากรลุนโกนาโถหิตายสัพปะปนังเปะือตวะปรมิสภะปโตสัพปุติมัตตะมังเอตินาสัจจวะชนะมาหุตุสปุปปถวามหากรลุนโกนาโถสุกยัสัพะปนังเปะือตวะปรมิสภะปโตสัพปุติมัตตะมังเอตินาสัจจวะชนะมาหุตุสปุปปถวาบื้อสวนมหาเศรษฐุตเอวเมสตังเอกังเสเมียงพระกวาสเกสุววหติกาปิรถุสิมิง มาวิมหาตาภิกษุสงเ์นะสติมาจากมัตติหิตภิกษุสติหิเบวาอารันติหิาสหิจารุกัตถิเวตาเยโเยนเสปิตะวันติพตาภัตเนภิกษุสงจะอารโคจุดตุนังสุทาวสกัยการังเทวนังไอตัท่เทยังขภะกวาตะเกสุวิหารติกปิรสสมหาวมหาตาภิกุสงเ์นสติมาจากมัติหิภิกุสติหิสเบวาอารันติหิสหิจารุกัตถิเวตาเยโเยนเสปิตะวันติพตาัตสเนภิกษุสงจะ ยานูนักไม่ยิ่งปีนะพระกว่าตนเป็นสังเมยม่อหเป็นสงกัมตาว่ากตอสันติเกปจิกาถาปัสยามติอรตขตาเทวตาสยยาปีินามาพลวัปปุริโสสมิตังวัังภาษาลิปสัาตั้งว่าป่างสมญเชียเอวเมวสุทาวสตเทวสตะเรตตาเพว่ตัปุตตระหังสอโขตาเทวตาเป็นวัง เอกพระวัติต่งเทวาเทวาเอกกมันตัางกระถังตัวเอกกมันตัางจิตตาขเอกาเทวะตาปกตโตสันติกีมันกระถังอภิปาศิมหาสประโยชน์สุภณะตมิเทวกยาสมาคตาสตัมหาิมังธัพมาสเมียงขรกาตยะบริตาสังติอดุขุปราเทวะตาปกตโตสันติกิมังกระถังอภิปาติตัตระปิกุสัมมาทังตุจิตังอัตโนชุกรรมไมการสุสาระเทวะนิตานิคะเอตวะเอตวะที่อันนี้ราคาเทวะนิตาติ อระเทวตาร์ว่าโตสัน <sk ull un> ิเกมังคตังอภสิเจตวากิรังเจตวะบริคังอินทกิรังโอจามะมีชาเตจรันติสุทาวิมลาจุภูมาตาสุชาตาสุสุอาคติอธโปราเทวตาร์ว่าโตสันิเกมังคตังอภัิเยเกจิุทังสละนัตาเสนาเตมิสตเียปยาภมิปภยะมสังเทวกายะปุเรปุเรสันติอขหาโมัจสปุยนะปุยทัสตุโลกะโลกาตุสุเทวตาสัสนีปฏิตาหเตกะถากตังนนสันนิยปิกุสมจา เอิเตพุยอิสงติตามัทนังอัตโตสมาสุชาติสปิปกตนักระจปรมาเยวะเทวตาสันนิปริตาอิสงเสยติปิมหังอิตริหิเิเตพุเอสติอนาคมัทนัอัตโตสมาสุชาติสปิปกตรนัจะปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาพุอิสติสยติปิมหังอิตรีหิอจิคิสมิพิเวว่าแกนางนามันนี้เกติสมิพิวไดว่าแกนางนามันนี้ต้งเทศสามิพิวว่าแกนังนามันต้งุนารถสารกรรมไม่สุาปฏิเสธมิติวมันสติขวติพ โลกะมนุษยธรรมภูมาทัศนตาเยติตาคลิปประหลังปิหิตตาสมาตาปุถุสิวเสียวสลินาโรมังสัมตาพิสัมพุโนโอทาตัมนัฑศาสุทาวิปัสสนมนาวินลาพิญโยมิจติยะตวามเนกปีธเวตโตมิสถทธาสาโมเกสโรเตยวะกยาพิณตาติวิชนัฐบิโตเตจัตตปัมเมตุลุงตวาพุทธศาสนังเตสัมปตหูเยนังอัมรุษนาทัสนังอภิเกตตะมัทถุงสหะตังอัฏฐาตลิง ตังเกเทสหรนังนวิศวกมส่งอภิเันตัมามกระทิสาตาภาพตาหงตั้งจากสปังบิญญาวยาวะกิจวันจิกมาตโตมัตทิศธาสาวเกสน์ตัเนตย์เทวกายาเป็นาตาเตวิชนราภิโวเยวังคิตติสซมิคลินิกคลินิเอกที่เรนหปปปุสตัตาสาวขบุมากเปรียบสายทิมตัยุติมตวันนวตัยืสตินมัทามนาปิกระมที่นังสังติังจะสาสาเหว่ตายข่วตวันนนอยทิมตัยุติมตวันนวดตัิโน มรรคธนาภิกมุงภิกนังสมิฏกวนังสาตากิลาติสาสายกานตวนิโนทิมโตยูติมโตนวมติยสสินมรรธนาภิกมุงภิกนังสมิฏกวนังดิเจเตสรสาสายขาตวนิโนทิมโตชูติมโตนวมติยสสินมัธนาภิกมุงภิกนังสมิฏกวนังเวื่อสามิตาบรจตตยขานตวันิโนทิมโตยูติมโตนวมติยสสินมรธมนาภิกมุงิกนังสัมปิวกังภูมิโรเลฮะกกเวปุรสานิเวสนัง พินโยนังสตาสา,าสังใหขานังไปยิรุปัสติกุมพิรุเลให้โกสำหรับต่เตติกนงังผู้ยมันจริสังร,รชาท้าตาละถกประสติขันถ้าปนังตินนงงติมหาราชัยสะติโสผุ้ตปิตัสสภาวนามนมะพลายทิพโตชุต,ววต,ต,าามมติมตวันนมตยิสติโนมัทมนาปิกมุพื่อพะนางแต่เติโกนัง ถ้าคิดนันจะดิสังราชวิรุนหัวตปัสตติกุมานันธานังธิติมหาลาชายยศสิโุตปิตสภาวุอินมาพลาอิเทีมตุชุติมตวนนวมตยสตินมัทมนาปิกระมลพินาสันติขอนังประชิมบจัดิสังราชวิรุประโปัสสตติกันังสิติมหาลาชายยศสิโซภูตปิตสภาวุลินามาพลายิทมตตชุติมตวตนนมตยสสตินมัทมนาปิกมมลพิฆนารสันติขอนังอุตารันจัดดิสังราชวิโรตปาสัตติกแยกหชัยสิ พุทธาปิตาสาภาวนัหมอพลายที่ตัวชุดติมโตนมตรีสัตติโนมาทำนาพิจกมงผู้คนนําสมติงาหนังผู้เรียนมาทิสั่งท่าตาละโรรัศขีนาวิรุณและโกปบจิเวนาวิโรภโกโกโรตลองทิสังตาตาเรเตมหาศาสาทตาจาตรุนทิาทารำมันอาทถามสวินิเกทเวเดี่งม่ยารนกทาษาคุณจัดในกาตถาไม่อยากเตตนถเวเตนถูอีปุจิโพโตทางแต่ท่านโนกัมาเสถียรจะกินนกขันธุนิขันธุจักรปัญโจปะมันโยจักรทิพย์โตยามัต อาคูปัญจติโกเจวติมพิโรสุลกสลยวัจจะไถเอติกจนยีจารชนโอคดภาสัตติภิวัฒมนาปิกลมุกยนาสัมปติโกนังอัาคูสนามภาษานาคาเวสาลาสหตจักกะกัปลัสตะตราอาคูปยาคาสายาิพิยมนาทตตะาจ่าคูนาคเยสสสิโนอิโนมานโคตบคัติโนัง ทน่นครราชสาสาติ่ที่พาริชาประคิวสุตยากูเวหายาสัตยานะมัตปัจจปตะทิตราสุปันนอิติเตสนามังอภะยันตฐานะขาคาชาชานามัสสีถุมาโตเขมยมังกาสีผู้ดูสนาหิวใจหิวปยตานาคาสุปันนาสนามัติกลงถูพุทธังวชิตาเจ้าวิหันเถนะสุปทธังอสุราติตาพระตาลุสวัสติที่มันโตยสสัตติโนกัลังกชัมมหาปิสมาอสุรานะวิคัสาวิปจิตติสุจิตติจะปะหัลโทนโมเจสหะะตัณจับผลิต ปุตตนางสัพเพวิโรจนะมากกาสในตวาพระลิงสันางลาหุปัทมุปักขมงสัมมยโยธนิพระเตพิคุณนางสัมปติเกานางอัปโปจาเทวาปเทวีจัตไตโช่วโยตทัขมงวัฒนาวัฒนาธิวาสมมจะเยสาสหะไม่ตัดมกายกาเดวเยสสัตสนทเสรเทาทายยาสปพนตวนิโนอิทิมโตชูติมโตนมมสยสัสสินมธรมนากมงพิุนางสัมปติเวานางเวดูจะเรวาสาริจสัมมาจัทเวีมาจันนทศุนิสัตวัจฉษรรมิตา สุริยะสุปนิสาตถีวสุยะมะคูเปละกษ์ตานักขันขนิปลักิตวาอาคุปัทลากาวัสนังวัสโสเศธุสักโกปะคาับโพเรนโสท,ทสิเตทัตถากรยาทาเพเณรนาตะวนันเนโนอิทิมตุชูติมตะว,นวันเนวตยิยะสติโนมัทมานาพิเกินมูพิกุนังสมัมปิฏิคุัง,งอาคูสัพุทธวาชลามกิติกาเละวะริจกาจารุชาจาอุม,มาปุปปาณิพัสสิโนวุลนาสหธัตมาาจัจจุตาจามณิชกาสุริยอริกอาคูโค,คสเนสโน เสตรทตาากยาสกปินเตนโนทิมตวชุดิมตวันนมตีิสสินนมัธรรมนาิกมพิกังสามิินังสมานามาหามนามนุสสามนุสุติมาคิทัพประถุศิกาอาคูอาคมมันรุโรติกาอัถาคูฮรลโยเทวายเจจะโลวิตตวสินโนปะคามาปะกาอคูเทวาเยสัสิโน เสษตรีทศชาคยาสเพนาตะวันนิโนทิมตัวชูดติมตะวันนอมตะยิส <really> ัสส <anything> ิโนอถ้านาพิะมงพิวนางสัมิติงนังสุกากระุหาอรุณาอาคุเวนขาสัสาัตตะกหาปะโมขาอุตุปจักนากระทามต่างและกระทาสกาจยสัสสโนทยางาเข้าไปจนนอยด้ที่สาบุสติเสษตรีทชาคยาสพนาตะวันนิโนทิมตัวชุดติมตะวันนอมตะยสัสสิโนเมอถ้านาพิคมงพิวกนังสมปิติงนังเขียเมตุพิฏายามากระกาจีย ติโนตัมิจเตกลำไม่ศรัทธาจตินามาจารสวานิมันติโนฮากัวถากุบนิมิตาทัศติทัศถากขยาสพินันตวริโนอิทิมตุชุติมตวันโนม่าเตยสสิโนมัทมานาปินกมูปิปกนังตะปิติเงนังแทเตเตเทวานิกายาสพินันตะวริโนน้มันว้ยนักขจุงเยสเยสทิสาสหะพระวุฒิชาติชาติมัคิลังวะเข้ามาตินัมานาสว่างนักเขมกตะลังนาคังจะทางวสิตาตุตังพระมาปรมาโตจักปุตติปมาโตจาสันะโกมุสิโตจตุปคัสติเงนัง สหัพรมลโกกระนังมหาปมมาทีเตยวปะพนุิสิมตเป็นสมการยะเศษฐโสทาเาอิสลาอุปติกวัตตวติโนเตจันจามัจตัวอาคารีโตไปเรโตที่ยาสเพมิเติทิเวสามเกมรัสเซนาปิลเมปัสสกานาสามาทิยังอิทากหนาถัพระนธาระเกนะ,ะัพนโทสมรตาริวาริามาวุจิตกิังอิปิตาหะมหาศัลการหาเินงเป็นสยิตในนัตละมหาจักรสังกตะวันะพระวัง ยละธรรมภูษกรเมื่คนนั้นในยะโตสวิจุโกตดาธสองเป็นยุโรปตีสมุทรสยามวเสตัญญาสพังพิญญาวยาวว่าวัากิจวันนัจะกิมาต่โตมิ็นที่สถาถาถก็คือเตมรัสินาพิกฆาตสวิชจรุธาพิโกเตจะอาตปามะกินงตว่าพุทธศาสนาวิเตลิปกำมในสังรมะปีจุงสัพเพวิทิาสังกามาพิยติตายเยสสิโนมูทันติสานปติสิสารวัตติเชนิสตติวสวดจุลชัยยะปกรณ์นโมเมพุทธติยชสาตนะตยธรรมิกาเตชะปฏิทิปติเทวานารายะ ประเมสุดาสิทธิพรมาจะอินทาจะจะโตโลกาคัมเพียรักกาสมุทาภูตุงคังการสัจจะตัพพมะชยยะปฏิทธิปวัตุเตยชยยะชยยะธนิธนีอุทธิอุทธีนาทีนาทีชยยะชยยะละคนละตนละนิสัยนิรัยสายเสนะเมรุราชพลนมรชีชยยะชยยะคัมเพียรสอพีนาคินทนาคีปิสาจัปปูตักาลีชยยะชยยะทุนิมิตารคีชยยะชยะสิงคีสุธา ะมุขชาชยะชยะวรุณะมุขสัตราชยะชยะจำปานิทินาขับกุละคันโถกชยะชยะคันจคอนะตุดงสุภาไอสุการะผู้ชงสีห์พระยขทีปาชย์ชยะวรุณะมุขยาตาชิตาชิตาเสนาอรีปุนาสธินารีชยะชยะสุขาสุขาชีวีชยะชยธธณีตะเลสัทธาสุชยาชยะชย์ธนีสัตตินสัทธาชยชยะมกราชยรัญยาพวขเคชยะชยะ วัฎนิยะคชยชยะอรคเสโสระพุชเตชาชยยชยะพรมินทัศนาชยยะชยะราชาธิราชชัยชยยชยะปนาวนสปังชยยชยรหันตาปเจกพุทธสาวังชยยชยมหาเอเมหิโตุโรฮโรหารินนีเทวาชยยะชยพระมาสุรโคชยยชยนาคูวิรุณนาคูวิรุปโกจัติมารวิอินโทจะเวนเตโยจะอุเวโรวะรุโนปิจะ อคิวายโยจับปลาชุนหงกุมาโดระัตาลัทะโกอัาาศรสามหาเทวสิทธิตาภาษาอาทโยอิสิโนโสวาวกาสัพพาชยะรามโอพจนตุเตชยะธโมจสังโคจัสสศปาโรจชัชยะกังเฮเตนะชยะเตเชนะชยะสตถิพุตเตเอเตนะสุทธเตเชนะอุตเตชยะมังคลังชยโยปิพุทธศัตสิริมตโตอายังมัสสัจจปปิมัโตปราชโยอุโกโสยามพุทธมเท ปโมทิตาชฉยตะถาพรหมคณาอิฉโนชัยโยปิพุทธศาสิรีมโตอย่งมรัสสะจะปปิมตโตปราชโยอุขวสยมพุทธิมณีปโมทิตาชฉยตะถาอินทคณาไมหิสโนชัยโยปิพุทธศาสิรีมโตอย่งมรัสสะจะปปิมตโตปราชโยอุขวสยมพุทธิมณีปโมทิตาชฉยตะถาเทวคณาไมหิสโนชัยโยปิพุทธศาสิรีมโตอย่งมรัสสะจะปปิมตโตปราชโยอุขวสยมพุทธิมณี yourself, puppy, ปโมทิตาชฉยตะถาสุปันนะ ขนามีสิโนชโยปิพุทธศาสิเรมาโตอายังมาราสัจจาปปิมาโตปราชโยอุครูสยังปุทธมเีปโมทิตาชยยะตฐานนาคนามีสิโนชโยปิพุทธศาสิเรมาโตอายังมาราสัจจาปปิมาโตปราชโยอุครูสยังปุทธมเีปโมทิตาชยยะตถาสัพพมัคคณาเมหิสิโนชยานโตพดิยาโมเลสกยานัง นันทิวัฒโนเอวังตะวังวิเชยโงอิเชยสุชยามังคาเลอปราชิตตปังเกศสิสิปัทวิปโขเดียพิสิเกสัมประผู้เทนังอากัปปโมทตุปโมทติสุนักขตังตุมาขลังสุปปาตังสุริตังสุกโนตุมุติสยิทังพระมิจฉาลิสุปรักินังกายกรรมังวจจกรรมังวัทกินังปรักินังมโนกรรมังมณีทีเตปรักินาเปรติกินานิกตะวันนัลพันตติปรักินีเตตะอัตถะรัตถาตุเกตาวิรุณาพุทธศาสนีอโรคาสุเกตตาหุตถะ สัพหาพระสเปหิยติภิสุดันตุพนตัวเยเทวัตมิทานีอธิกตาทีขายุกาสเท้าตุสุกิตาตัวสัพทธาระขันตัวสัพพสัตตานังรักันตุขีนาสาสนังยากาจิปัฒนาเตสังสเปภูเรนตุมโนรัฐายุตตากาเลปวัสนตุวัสสังวัตสาวาฬกาโรคาจุปัตวาเตสังนิวาเรนตุจัสัพพธากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาทาหัง บุสธรรมนิยามมาสตังอิวามีสตังอกังสเมียงพระกว่าสาวัตรียังวิหารติชีตววณีานากะปิกะปินทิกัะสะอารามีตะโขพระกวาพิโกมเดศิพิโกวติพระธันเตติเตพิกขพระวโตเป็นจัตุตุภภาวาอิตธาทวจรอปปาทาวพิเกอตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาถาตุธรรมมัถิตตาธรรมนิยามตาสพีสังขารานิจติ ตามตถาคตอภิสัมพุจติอภิสัมเมติอภิสัมพุจิตวาอภิสัมเมตวาอจิกติเทเสตติปัญญาปิติปัฏฐปิติวิลาวติพิชวิพัชติอุตานีกรุติตพพสังขละนิยติอุปาทาวาพิขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานัง ทิตาวะสาธาตุธรรมะทิตตตาธรรมะนิยมตาสเปสักราตุกติตั้งตถาคตัวอภิสัมพุทธเจติอภิสัมเมติอภิสัมพุชิตาวาอภิสัมเมตวาอจิกติอธิเสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิราวัติพิเชปติอุตานิกรลติสัเปสักราตุกติอุปาทาวาปิกุยตถาคตนังอนุปาทาวาตถาคตนังทิตาวะวาสาธาตุธรรมะทิตตตาธรรมะนิยมตาสเปธรรมะนุตตติตั้งตถาคตัวอภิสัมพุทธเจติอภิสัมเมติอภิสัมพุชิตาวาอภิสัมเมตวา อธิกติเทเสติปัญญาปติปัพปิติวิลาวติวิชพวิปัจจิอุตานีกรติสัเพสังธรรมานิตติอิตาอิธา,ามโวจักภวะตามนาเตททพิกโกภวกตโตปสิตัตงอภินันทุติบทสวดสวเทกาละตกถาอาติตังนาวากเมยะนปิติตังเขานากตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ร่วมไปแล้วด้วยอะไรและไม่เพึงอไม่พึงพระวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยาธาตีจำบีนันตังกับปนันจจอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็บับไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัะจุปนันจจโยธมังตถทะตถาวิปสัสสติอสังเอลังอสังกุปังตังวิธรรมนุรอยเยผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นจะพราะหน้าในที่ในนั้นอยากแจ่บแจ้ง เมงเงินแง่งคอนแลนเขาควรพ่อคุณอาการเช่นนั้นไว้อเชิรวว์วกิจนมามามโกบเพยียยาวมละนาสเวความเพียรเป็นกิจจะต้องทำวันนี้เคยจะรู้ความตางในพรุ่งนี้นฮินโนสังฆาราตินะมาเสินะนะมัจุนาประการปฏิเสธต่อมัจจุราชซึ่งในศสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตะปิงหละตะมตันติตังตังเวปฏิการตุติสัตติโตอาชิกเตมวันนี้วันนี้ผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่ขีดคลานทั้งวันและกลางคืน ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชมบวสวดธรรมสังเวคปัจจวิคณะสัพเพสังาราอนิจ่าสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นระดับไม่มีเราหายไปสัพเพสังฆราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกจนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วก็จบไปสัพเพธรรมานาตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรหรือว่าเราว่าของเราว ทุวังชีวิตต่างชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนโอ้ทุวังเมรณงความตายเป็นของยั่งยืนอวสังมายามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้เมรณาประริโยสานางเมตเตเมะะชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอดชีวิตต่างเมอนิยตังเชีวยของเราเป็นของไม่เที่ยงเมรณะเมีนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะโกลียสังเวสอายังกายโออยอจิรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อภิตวิญญาณโครันปสัสจักรปัญญาจุดโถอันเขาทิ้งเสร็จแล้วอาทิตย์สติจักนอนทับปฐวีงซึ่งแผ่นดินกลิงขรังอิวว่าประดุดดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนี่รับถังหาประโยชน์ไม่ได้อันนี้จ้าวัตสัคาราสังขาทังหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวะยะธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ุปชิตตวันนิรุชันติครั้งเกิดขึ้นล้วย่อมดับไปเต้สังวูปสัพโมทโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสตามาราติจะทั้งทั้งหลายทั้งปวงกลางตายอยู่มะริงสุจจะมริสเรที่ตายแล้วกำลังจะตายถ้าเทวะหังมริสมีเราจะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอถะสังยสังสยโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บสดไม่ตายังเงยังเงตกกัเอกุสลังกำมังสปพหีปฏิหุกตังบุญยังนอโนโมทนตุวสนะตกพนตเยเทวาสมิงฐานอธิกยตาดีขายุกาตตะงตุตกิตาหงตุทุกขจขับมณฑลมาตาปิตาตกิตาหนตุทุกข์ขัมุฑลสัพเพียติกาตกิตาหนตุทุกข์ขับมณฑลสัเพอยติกาตกิตาหนตุทุกข์ขับมณฑลสัเพปิสาสัพเพยขาสัพเพเปสาตกิตาหงตุทุกข์ขับจณตลสัเพอาจารียุปัก ปัญชายาถุกตาหันตุทุกขะปะมุจจะตุสเพนักขติทุกิตาหันตุทุกขะปะมุจจะตุสเพเทวาทุกิตาหันตุทุกขะปะมุจจะตุสเพสัพมิตินังสมิจันตุโวบูส่วนบูชาหลวงบูทวดนโมพุริสตุอคติมายะอิติภะกวานโมพุริสตุอคติมายะอิติภะกวานโมพุริสตุอคติมายะอิติภะกวาปฏิทานกตายะเตียวตาสันติเวหะวิหาราวาสินีถูกปิกปุริกรีติงติงตาธรรมทานในนะผู้ตื ปุชิตาสุขถิงก็โรดีท้าวิหารักคันเดเลตีราจามชานาวกาเจพิกูสารามเมฆาธนเป็นปฏิอุปัสกาค,ามา,า,คามาเจุติสารนิคมาจีสลาสป,ปนัพุตตาสุกิตาเพนุตตเชลพุชายยีปิดจันดับสัมวาสังสีทิชาตาตะบุปฏิการเนอาการธรรมวราปฏิจเต เอปฏิจเตสเปปิท se ุกัสสะกตุสังตยังแลตุจกิรังตังธ์ธามูธามัทธาราเจปุกลาสังโคหุตุสัมมาขอว่าอัตยเจหิทยะจะอเมลกตุสัตมโมสัพเปปิธามัทจะลิมวุติงสัพปะปิมัชเมริปุปิเตประสานนาของตัวสเปปิปานิโนพุทธศาสนิสัมมาทังพุทธิจโต ก็เลยเทวบอกว่าสตุภูธิภาว i r w i s e สตันังสมิทังเนตุ่มทะนิงมาตาปิตาจัดชางนิจังรักขัติรักขันติประการอิวังธรรมนณราชโนประชังรักขตัวสัพพทาเทวตาอิวชนะกระดาษรุปตะจินิุขาปิยะปัตจินิภยาตกกับปัตจานิสุขการขุตุสพรีปิปนิโนเทวตาจำหี้ยเหี้ยสัปะติเยสัพปะติสัพเพเดวานนโมตันตุสัพปสัปปัดติทิธิยาทานังเทนตุทัตทายสิ่งรักตัวสัพพทาเพราะวตานตุเขยตุเทวตาหูตุมังกเกระนา ตัวตัวสัพพะสมังขลังรักขัดต, 1991, 2019, ต oui ุสัพปทาเตเอรักขันตัวสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะตสดีของตัวนี้ตลังนตัวสัพพัะสมังขลังรักขัดตุสัพเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะตสดีของตัวนี้ตลังนตัวสัพพัะสมังขลังรักขัดตุสัพเทวตสัพพะสังขานุภาเวนะตสดีของตัวนี้ตลังของตัวนี้ตลังสัพเพหทตถบรัตติภิกขะเจนะจะยังพลังนะตัะ ตีขนัของมันได้มีสัพโสแต่เป็นพระทาปรับปาปเจริันใจอย่างบาลังละแต่ัจะตตนั้ลักของมันได้มีสัพโสแต่เป็นพู้ท้ารับปาปเจนันจอยังพลังตนัจะตนิหลัของมันได้มีสัพโสแต่เป็นผู้ท้ารับปาเจนัญนใจอย่างบลังละแต่ตัณจิตีนันลัของมันได้มีสัพผโสแต่เป็นพท้ารับปาเจริงันใจอย่างพลังละแต่นัณจะตีนินลักของมันได้มีสัมผโส ตะเปพุทธปรลับตับจิกนันจะยังพลังละตันจติให้น่าระคำได้มิสัพโต้ตะเปพุทธปรลับตับจิกนันจะยังพลังละตันจติให้น่าระคำได้มิสัพโต้ตะเปพุทธปรลับตับจิกนันจะยังพลังละตันจติให้น่าระคำได้มิสัพโตด้วยหน้าแห่งบูรุษศรีครับเจ้าได้สวดสารยายพระพุทธโภชนีครับเจ้าขอน้องเกล้าที่ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิต พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เดสด็จสู่สวรรค์คาลัยขออนิสง์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพสเดมงคลแก่ข้าเพเจ้าขอวภัยโปรดไปทลบุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีหลังมรด้สุจริตมันคงเป็นสัมมาชีพอันเจ้าับกคำว่าไม่มีอดุยากยากจนก่อใหญ่ได้มีเก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมัน่นในวัฒธรรมคำสอนแห่งองค์สมดิจพระสัมสม,สาม,มาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่เหนือความดีงามต่อการละนานอีกทั้งขอเทพบเทวดาทั้งหลายผู้ได้นมา ธนาสาชทุกการให้บุคคลสนนี้เพื่อประสิทธิภาษาทพรน้อมส่งอนุภาพเห่งนมุมคลไปสู่วัตถุมงคลพระบิดายุติสิทธิทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปรงและลิสัมสิงอมูลิดได้จัดสร้างคืนให้เปลี่ยมด้วยอนุภาพพุทธานุภาพเทวนุภาพและลิธานุภาพอันทััพิ์สิทธิทำให้ผลใน้ไปสืมบมูลแก่ผู้ครอบครองและวิชาทุกการเชิญ